การประยุกต์ใช้ PLC ก็ อันนี้พวกเราน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ระบบเก็บเงินที่จอดรถนะครับอันนี้ก็เป็นตัวสำคัญนะครับ ก็ ต่อไปนะครับขั้นต่อไป สิ่งอีกอย่างหนึ่งที่เราจะเรียนกันวันนี้นะครับก็คือ1กึ่งเรียน1ทบทวนแล้วก็1ให้งานนะครับ คราวนี้คุณรู้แล้ว PLC ทำอะไรได้บ้างหน้าตาเป็นยังไง นะครับแล้วก็ไอ้ระบบอัตโนมัติเนี่ย เวลาเราจะออกแบบระบบอัตโนมัติให้มันทำงานอัตโนมัติเนี่ย มันจะต้องทำยังไง นะครับมันจะต้องทำยังไง ซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับหลายอย่าง หนึ่งเนี่ยคุณต้องเข้าใจระบบก่อนนะ เข้าใจระบบ นะครับ ก็คือดูว่าระบบมีอะไรบ้าง แต่ที่ผมบอกก็คืออย่างแรกที่คุณทำเนี่ยคุณต้องรู้ input output ใช่ไหม พวกนี้ไม่ยาก output พวกนี้ไม่ยากอย่างที่ผมทำตัวอย่างพัดลมไป พวกนี้ไม่ยากนะครับ step หนึ่งเนี่ยไม่ยากเท่าไหร่ก็ดูว่ามี input อะไรมีเซ็นเซอร์อะไรตัวไหนคือ output นะครับ พอรถมาจะเป็นยังไงอันนี้เราต้องเข้าใจโจทย์เนาะ เข้าใจโจทย์ เนี่ย แล้วก็เขียนว่าเหมือนกับรถมาปุ๊บใช่ไหมเครื่องนับทำงาน แล้วก็มีตั๋วส่งตั๋วออกมาใช่ไหมแล้วก็ประตูเปิด ใช่ไหม มีข้อความขึ้นอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะครับแล้วก็เกตเปิด มีเซ็นเซอร์ตรวจหยุดอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ปิดอะไรแบบนี้นะครับ คราวนี้พอคนรู้พวกนี้แล้วนะครับ ถ้ามันซับซ้อนก็จะต้องมาเขียน flowchart นะครับ แต่ถ้าไม่ซับซ้อนคุณก็ไม่ซับซ้อนไม่ซับซ้อน ไม่ซับซ้อนคุณก็ อาจจะทำเป็นตารางเลยนะครับ ทำตารางก็อาจจะทำมันเป็นตารางแบบนี้ก่อนนะครับมี input 4 ตัวมี output โอ้โหเขาทำ output เยอะหน่อยนะครับ output 7 ตัวอะไรแบบนี้นะครับก็เอา input output เนี่ย ทำมี address เนาะแล้วก็เดี๋ยวก็ต่อเข้า PLC นะครับ ที่จะยากก็คือ การเขียน logic นะครับ การเขียน logic หมายความว่า จริงๆอันนี้มันอาจจะขาดไปนิดนึงก็คือพอคุณรู้พวกนี้เสร็จแล้วเนี่ยคุณจะดูว่า output แต่ละตัวทำงานเนี่ย มันก็ต้องมี logic ใช่ป่ะอันนี้ก็คือที่คุณเคยเรียนมาในวิชาพวกดิจิตอลนะครับ digital logic นะครับก็ ต้องทำ truth table ข่าวมีข่าวดีกับข่าวร้ายนะครับ ข่าวร้ายก็คือคุณต้องไปทบทวนนะครับ ข่าวดีก็คือปกติเวลาทำ PLC เนี่ย Truth Table มันจะง่าย นะครับ มันจะไม่ได้ใช้อะไรมากมายนะครับ ปกติเนี่ยเวลาของจริงเราก็เจอวัตถุก็หยุดเจอ ถ้าไม่เจอก็ปล่อยอะไรแบบนี้ ส่วนใหญ่มันจะเป็นอะไรที่ง่าย ๆนะครับ เพราะงั้น logic จะไม่ยาก จะไม่มี logic แบบ ที่คุณแบบว่า A and B and not C or A and B nor C อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แบบยาวๆแบบเนี้ยแบบ8ตัวอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่จะไม่เจอนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเจอแค่แบบเนี้ยครับ เนี่ย ส่วนใหญ่ก็เจอประมาณเนี้ย เนี่ยหน้าตาที่เราจะเจอเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่มันก็จะง่ายๆ ไม่ได้ยากอะไรนะครับ